นายกรัฐมนตรีทั้งหมด สามสิบ คนมีถึง ยี่สิบเอ็ด คนที่มีเชื้อสายจีนมากบ้างน้อยบ้าง และสามารถระบุแซ่ได้ดังนี้หนึ่ง พระยามโนปกรณ์นิติธาดาแซ่หัวสองพระยาพหลพลพยุหเสนาแซ่ลิ้มสามปอพิบูลสงครามแซ่โงสี่ปรีดีพนมยงค์แซ่ตั้งห้าหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์แซ่แต้ หกพจน์สารสินแซ่อึ้งเจ็ดถนอมกิติขจรแซ่ผู่แปดธานินไกรวิเชียรแซ่เบเก้าชาติชายชุนหวันแซ่ลิมสิบสุจินดาคราประยูรแซ่โล สิบเอ็ดชวนหลีกภัยแซ่เหลือแซ่เดียวกับลิโป้ในสามก๊กสิบสองบรรหารศิลปอาชาแซ่เบสิบสามชวลิตยงจยุทธแซ่ยงหนึ่งทักษิณชินวัตรแซ่คูสิบห้าสมัครสุนทรเวชแซ่ลี สิบหกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแซ่อ้วงแซ่เดียวกับอ้วนเซี่ยวในสามก๊กสิบเจ็ดยิ่งลักษณ์ชินวัตรแซ่คูสิบแปด สิบเก้าเสนีคึกฤทธิ์ปราโมทมีย่าทวดแซ่ลิมยี่สิบอานันท์ปัญญารชุนมียายแซ่เล้ายี่สิบเอ็ดเศรษฐาทวีสินแซ่กอ ขอย้ำว่าเราไม่ได้มีเจตนาลบใดๆกับพี่น้องไทยเชื้อสายจีน แต่ตรงกันข้ามเราต้องยินดีที่ความเป็นไทยได้หล่อหลอมให้คนไทยทุกหมู่เหล่ามีสำนึกรักชาติไทยอย่างสนิทแน่นจงสามัคคีกันเพื่อสร้างระบอบประชาธิปไตยให้ดีที่สุดเพื่อจะได้คนเก่งจากหลากหลายพื้นฐานมาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองค่ะ